วันนี้เราอยู่ที่ถ้ำกระเซ อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรีนะคุณโยมนี่เราอยู่ในถ้ำ มาได้มาทัศนศึกษา ในวันที่ 1 2 3 มีนาคม 2567 วันนี้เรามาแล้วเราก็ได้เห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ด้วยในถ้ำกระเซ นี่ในถ้ำกระเซ ยิ่งสวยงามมากเลยคุณโยมนี่แล้วอาตมาจะนำคลิปไปลงในช่อง YouTube ให้ได้ดู มาได้เดินมาแล้วก็ได้เห็นสดสวยสดงดงาม ตามท้องเรื่องนี่ ถ้ำ ได้เห็น ได้ศึกษาถ้ำอันนี้ก็เต่า เต่าตัวใหญ่มากเลย เต่าในถ้ำแต่เป็น หิน เป็นอยู่ในถ้ำนี่พระพุทธรูปนี่ นานเขากำลังเดินขึ้นไปเราได้เห็น พระพุทธรูปองค์ใหญ่ด้วยได้เห็น ศาลเพียงตาได้เห็น ฤาษีด้วยนี่ ถ้ำ สวยงามมากเลย อันนี้ก็ถ้ำกระเซ อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี นี่อันนี้ก็ เป็น บ้าน แคว พระริมน้ำสร้างถวายนี่ ได้มาเห็นแล้วก็สวยสดงดงาม นี่หลวงพ่อลิ พระคุณเจ้าก็กำลังเดินทางมา กราบพระที่ถ้ำกระเซ อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี นี่โยมขายของอะไรหลายๆอย่าง นี่ก็หลวงพี่ยุโรป ที่กำลังถ่ายคลิปด้วย อะไรด้วย นี่ มี คนมาเยอะมากญาติโยมมาเยอะมาก ในแต่ละวันแต่อาตมาจะไป ตรงนี้ต่อแล้วนี่ ญาติโยมเยอะมาก
The cave is like that's it. We cannot go further more.
นี่
ไปไม่ทันแล้วข้างในเดี๋ยวต้องออก
นี่ เราอยู่ที่ถ้ำกระเซ ถ้ำกระเซนี่ก็ตั้งอยู่บ้านวังโพ หมู่ที่ 1 ตำบลลุ่มซุม อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ประวัติความเป็นมา ถ้ำนี้เคยเป็นถ้ำที่เคยเป็นที่พักของเชลยศึก เมื่อครั้งสร้างเส้นทางรถไฟสายมรณะจากไทยไปพม่า ตัวถ้าติดกับเส้นทางรถไฟสายกาญจนบุรี น้ำตกวิ่งเป็นทางรถไฟสายประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่ 2 ปัจจุบันสิ้นสุดที่สถานีรถไฟน้ำตก ภายในถ้ำโปร่ง และมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ มองจากปากถ้ำมาที่บริเวณรถไฟจะเห็นทิวทัศน์ที่งดงาม และมองเห็นแม่น้ำแควน้อยอยู่เบื้องล่าง บริเวณนี้เป็นจุดที่สร้างทางรถไฟยากที่สุด เนื่องจากเส้นทางนี้โค้งเลียบเขา นี่ ทางประวัติรถไฟสายมรณะ นี่ โอ้ สวยงามมากเลย ญาติโยมมาเยอะมาก นี่ อาตมาก็ขอจบการถ่ายวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้